สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับ ของฮานอยพิเศษปกติ VP นะครับประจำวันที่ 15 นะครับ มกราคมนะครับ2567นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VP นะครับประจำวันที่ 14 นะครับมกราคม 2567 นะครับ ฮานอยพิเศษก็ไม่มานะครับท่านผู้ชมก็มาเข้าวิ่งเข้ารูอยู่ที่ฮานอยปกตินะครับ เข้าอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่ง0รูด0นะครับเจาะไม่มานะครับผลก็คือ138กับ03นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่8นะครับวิ่ง8รูด8นะครับเจาะไม่มาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ผลก็คือ338กับ35นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่5 3 2 1 4 8นะครับ3เด่น5รอง3นะครับ จับคู่นะครับ51 52 53 54 58 31 32 34 38แล้วก็21นะครับ24 28 14 18แล้วก็48นะครับ เลข3ตัวนะครับ 2 5 3 1 4 8 1 5 3 4 5 3แล้วก็2 1 3นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับเลขเด่นในตารางก็จะมีที่6 1 0 3นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่6รอง1นะครับ จับคู่ 6 0 6 1 6 3 9 0แอดก็จะกลับหัวนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม 1 0 1 3 0 3นี่ก็91นะครับ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชมอาจจะเบิ้ลนะครับ เลข3ตัวนะครับ 0 1 6 0 1 3 3 1 6แล้วก็306นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ใน VIP เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่2กับ9นะครับ เด่นอยู่ที่2รอง9เน้นวิ่งลูดนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เจาะไม่ค่อยมานะครับ 2 0 2 1 2 6 2 8 2 9 90 91 96 98เราจะมีตัวกันอยู่ที่ 01 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ 0 2 9 1 2 9 6 2 9 8 2 9 แล้วก็ 929 นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงปังปังนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับและแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 15 นะครับมกราคม 2567 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ